วันนี้เราก็มาลงไถนานะคะ พื้นที่ตรงนี้4 ไร่นะคะนี่ ก่อนหน้านี้เราไถไปหญ้าเยอะมาก โอ้ มีนกกาด้วย นู่นธรรมชาติสวยงาม นกกาบิน ชมบรรยากาศท้องทุ่งค่ะ พื้นที่4 ไร่ ไถง่ายเลยค่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีหญ้า แต่ด้านล่างนู่นหญ้าเยอะ คนไถเขาตั้งใจไถให้เป็นอย่างดีนะคะนี่ เป็นกำลังใจให้ค่ะ มาเป็นกำลังใจให้คนขับรถไถ ปูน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  โอ้จะมีตรงที่ว่าแข็งๆหน่อยนะคะ ตรงที่แข็งนี่ก็คือรถวิ่งไปวิ่งมาบ่อยนะคะนี่ ก็เลยจะแข็งหน่อย ถอยมาถอยมา อ้าวไม่ถอยนะคะ บอกให้ถอยก็ไม่ถอย แล้วก็มาวิ่งรอยเดิมเหมือนเดิมจ้า นู่นไปไถตรงนู้นก่อน เหลือวิ่งสุดท้ายนะคะนี่ วิ่งสุดท้ายที่ตรงนี้ก็เป็น ดินร่วนนะคะ ดินร่วนปนทราย ก็เลยจะถ่ายง่ายไม่เหนียว ชมบรรยากาศ ถ้าดินเปียกเวลาไถฝุ่นก็ไม่เยอะนะคะนี่ แถวนี้ก็จะเป็นนาหวานทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ไม่ดำกันแล้วจ้า ค่าแรงแพงเนาะ แล้วก็ จะเพิ่มต้นทุน ก็เลยเป็นนาหวานทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าใส่ปุ๋ย เยอะๆก็ได้ ผลดีเหมือนกับนาดำเลยค่ะนี่ ต้องถอยหลังเกาะตามมุมนะ มาแล้วมาแล้ว
ไหนอ่ะ
อย่า
มาใส่อ่ะ
มาแล้วรถไถมาแล้ว <laughs> โอ้ เยี่ยมมากเลยค่ะ ชมบรรยากาศการไถนา ฤดูการทำนาค่ะ ก็จะมีนกเอี้ยงกับนกกานะคะนี่ หากินแมลงจับแมลงกิน